เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถดูแบตเตอรี่ได้ภายใน พลังงานไฟฟ้าพกพาอัจฉริยะนะครับ ก็สามารถดูผ่าน มือถือได้นะครับ เปิดมาปุ๊บ เปิดปุ๊บ ดูกราฟ นะครับ สามารถดูกราฟได้ ว่ามันขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็นี้เปิดพัดลมนะครับ ผมจะเปิดพัดลม เปิดปุ๊บอินเวอร์เตอร์กราฟ นี่เห็นไหม กราฟ ปุ๊บ เปิดพัดลมปุ๊บ ไฟมันจะบอกอุณหภูมิลดลงเท่าไหร่ นะครับ ก็ มาดูเช็ค ชาร์จอัตโนมัตินะครับ เช็คชาร์จ กราฟสามารถดูได้ บันทึกข้อมูลได้ว่าเป็นยังไงนะครับ ใน1วัน โอเค ก็ลดลงนะครับ ดูกราฟได้ลดลง จะชาร์จกล่องพลังงานไฟฟ้า FrankTech โดยดูผ่านจอมอนิเตอร์นะครับ จะเสียบปุ๊บ อันนี้ 86 นะครับ เสียบปุ๊บ 89 ชาร์จพลังงาน นี่นะครับ ตัวนี้ เช็คชาร์จ test นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อุณหภูมิบอกได้นะครับเท่าไหร่ 12.62 นะครับ ถ้าถอดออก ผมถอดออก ถอดตัวนี้ออกปุ๊บ นี่นะครับ 12.57 12.55 ออกนะครับ ไฟฟ้า ถ้าเสียบปุ๊บ เสียบ 12.6 เป็นการชาร์จ เราสามารถอยู่ภายในได้ อยู่ที่ไหนเราก็สามารถดูแบตเตอรี่ได้ภายในรัศมี 5 เมตรนะครับ ดูกราฟ เนี่ย ลดลงมากี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ภายใน 1 วัน แบตเตอรี่ อุณหภูมิที่ชาร์จ นะครับ เช็ค รอบนะครับ